สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Stay Focus อีกแล้วนะคะ ใน Grammar EP 2 นี้ค่ะ เราจะมาพูดเกี่ยวกับประเภทของคำนามกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันทีละข้อเลยนะคะมาดู 2 ข้อแรกกันก่อนเลยค่ะ common noun กับ proper noun common noun คือคำนามทั่วไปนะคะ ส่วน proper noun ก็คือคำนามที่เป็นชื่อเฉพาะนะคะ อย่างเช่น ถ้าเป็นคำว่า dog นะคะ ถ้าชื่อของมันก็คือ Max แบบนี้นะคะ เราจะต้องทำตัว M เป็นตัวใหญ่ด้วย อย่างเช่นคำว่า city เป็นคำนามทั่วไป ถ้าสมมุติว่าเป็นชื่อของมัน เราก็จะให้เป็น proper noun ก็อย่างเช่น Bangkok นะคะ อย่างเช่นคำว่า country นะคะ เป็นคำนามทั่วไปค่ะ แปลว่าประเทศ แต่ถ้าจะเจาะจงลงมาอีกว่าเป็นประเทศไหน เราก็ต้องใช้ตัวใหญ่แบบนี้เป็นชื่อของมันค่ะ Thailand นะคะ ต่อไปค่ะ countable noun กับ uncountable noun นะคะ count แปลว่านับค่ะ able แปลว่าสามารถนะคะ un แปลว่าไม่ countable แปลว่าสามารถนับได้ เพราะฉะนั้น uncountable ก็คือนับไม่ได้นั่นเอง คำนามที่นับได้นะคะ อย่างเช่นเอา dog เมื่อกี้เลยเนาะ มันจะนับได้ก็คือหมายความว่าทำเป็นเอกพจน์ก็ได้ หรือทำเป็นพหูพจน์ก็ได้แบบนี้นะคะ ส่วนหลักการว่าไอ้ตรง a an เนี่ย เมื่อไหร่จะเติม a เมื่อไหร่จะเติม an ตรงนี้เราจะทำเป็นอีก EP หนึ่งแยกออกมาเลยนะคะ แล้วก็ที่เติม s เป็นพหูพจน์นี่ก็เหมือนกันค่ะ บางทีก็เติม s บางทีก็เติม es นะคะ เดี๋ยวจะแยกออกมาเลยอีก EP หนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 4 uncountable noun ก็คือคำนามที่นับไม่ได้ พวกนี้จะเป็นอย่างเช่นของเหลวนะคะ เป็นเม็ดเล็กๆค่ะ เป็นอากาศนะคะ แล้วก็เป็นข้อมูลต่างๆ เป็นเสียงดนตรีนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกคะ พวกที่เรียกรวมๆนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย พวกที่เป็นของเหลวอย่างเช่น water milk แบบนี้นะคะ พวกที่เป็นเม็ดเล็กๆก็คือ sugar ไม่อ่าน sugar นะคะ อ่าน sugar sugar salt sand แล้วก็พวกที่เป็นอากาศนะคะ air แล้วก็ weather ข้อมูลค่ะ information information คือข้อมูล คำไหนที่ลงท้ายด้วย tion ขอ stress ข้างหน้าคำว่า tion นะคะ information แบบนี้นะคะ แล้วก็มีคำว่า news ที่แปลว่าข่าวสารนะคะ เติม s เฉยๆ แต่ไม่ใช่พหูพจน์นะคะ คำว่า news เนี่ยเคยได้ยินมาว่ามันมาจากทั้งหมด 4 ทิศนะคะ อันนี้คือ north East West South รวมกันแต่ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะคะ uncountable noun ถือเป็นเอกพจน์ค่ะ แล้วก็พวกดนตรีนะคะ อย่างเช่นคำว่า music แต่ถ้าคำว่า song จะนับได้เป็นเพลงเพลงไปนะคะ ส่วน music นับไม่ได้นะคะต่อไปคำว่า furniture อย่างนี้เป็นการพูดรวมๆ เรียกรวมๆ เราก็จะไม่นับอีก ถือว่าเป็นการ uncountable noun แต่ถ้าจะเรียกให้เรียกเป็นชิ้นแยกๆออกมา เช่น chair one chair two chairs one table one desk นะคะ one sofa one armchair แบบนี้ค่ะ แล้วก็มี luggage luggage ก็เป็นคำนามที่นับไม่ได้นะคะ กระเป๋าเดินทางเนาะ ในภาษาไทยเราเหมือนจะนับได้เลยนะคะ แต่ที่จริงแล้วคือมันเรียกรวมทั้งหมดเลยกระเป๋าเล็กกระเป๋าใหญ่นะคะ ถ้าจะนับจริงๆ ให้แยกนับเป็น bags เป็น suitcase เป็น backpack แบบนี้นะคะให้แยกนับแบบนี้ไปต่อไปค่ะ concrete noun กับ abstract นะคะ abstract noun concrete เหมือนคอนกรีตนั่นแหละนะคะ คือมันเป็นสิ่งที่จับต้องได้เนาะ พวกนี้อย่างเช่นคำเหมือนเดิม อย่างเช่น pencil อะไรเงี้ย pencil dog นะคะ cat tree โอเค ต่อไปข้อที่ 6 ค่ะ abstract ก็คือคำนามที่นับไม่ค่อยได้นะคะ มักจะเป็นพวกที่มีคำว่าการ ในภาษาอังกฤษเราเรียกมันว่าพวก gerund นะคะ คือพวก verb ที่เติม ing แล้วทำหน้าที่เป็นคำนามนั่นเองนะคะ เช่นคำว่า walking walking แล้วก็ต่อไปจะมีคำที่ลงท้ายด้วย suffix ต่างๆนะคะ อย่างเช่นคำว่า ment นะคะ อย่างเช่น suffix พวก tion แบบนี้ แล้วก็ ness นะคะ hood dom นะ พวกนี้ก็จะแปลว่าความนะคะ อย่างเช่นคำว่า entertainment entertainment มีคำว่า tion นะคะ ความหรือการนี่แหละนะคะ การตัดสินใจนะคะ ness อย่างเช่น happiness ความสุขค่ะ แล้วก็มี hood อย่างเช่น motherhood แล้วก็มีdom นะคะ freedom อิสรภาพแบบนี้อาจจะไม่ได้แปลว่าความทุกอันนะคะ แต่พวกนี้เป็นอาการระนามนะคะ อาการนามบางตัวก็จะเป็นตัวที่นับได้ บางตัวก็จะนับไม่ได้ต้องดูเป็นทีละตัวไปนะคะ ข้อที่ 7 ค่ะ compound noun compound noun คือคำนามประสมค่ะ คือคำที่ผสมกันระหว่าง 2 ตัวอย่างเช่นคำว่า birth กับ day นะคะ รวมกันเป็น birthday วันเกิดนั่นเอง แล้วก็ collective noun นะคะ สุดท้ายแล้วค่ะ คือคำนามที่เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะ เรียกรวมๆนะคะ ก็อย่างเช่น bunch flock แล้วก็ school school ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าโรงเรียนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันแปลว่าอะไรนะคะ bunch เป็นหวีก็ได้ a bunch of bananas หรือ a bunch of flower, a bunch of flowers, a bunch of flowers นะคะ ถ้าเป็นฝูงอย่างเช่น a flock of sheep sheep เนี่ยเวลามันเป็นพหูพจน์มันก็ไม่เติม s นะคะ ห้ามเติม s นะคะ แล้วก็ a school of fish, a school of fish แปลว่า ฝูงปลาค่ะ เอาล่ะ นี่คือประเภทของคำนามทั้งหมด 8 ประเภทนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันใน EP ต่อๆไปนะคะว่าการเติม a an ใช้อย่างไร เติม ses มีหลักการอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้ Stay Focus ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ